ว วันนี้มาในชุดจีนนะคะ
บ่พอ ต้องบ่พอ หลายคน
น่ารักนะคะ สวยมาก
ผู้นำทีมงาน
วันนี้บอสสวยมากนะคะ
กว่า2 ทศวรรษที่ผ่านมา มีผลงานที่มีคุณภาพมาโดยตลอด จากอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร มองตามความฝัน ของใจพี่น้องแฟนๆ ในการสร้างสรรค์บริษัทท็อปไลน์มิวสิกใน วอยสตูดิโอ ของเวทีมิวสิกออฟฟิเชียล แสงทองพร้อมด้วยคุณซันวงศธร
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ปาดอีแม่ ไปคือฮ้อนแท้บัดเนี่ย
ออกมาแป๊บเดียวเขื่อนชัยนาทแตกปั๊บเลย
เอ้ยผู้ใดล่ะดนจิตดนใจให้ข่อยใส่สุดนี่มื้อนี้ <laughs> สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ ผู้ใดหนีผัวมาขอเสียงนะคะ ขอบคุณค่ะอีแม่เว้าดี สวยเหมือนเด็ก18ประสันโอ้ยเนาะ ก็เป็นตะติบขึ้นเดี๋ยวเมื่อนี้ขอบคุณนะคะนุชซี่โอ้มีมาไล่ให้น้องนุชพร้อมบอกอ๋อ ติดมาไล่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณพี่จ๋าด้วยนะคะขอบคุณ FC บ้านด้อม SP ด้วยนะคะขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะทุกๆปีที่เราเจอกันนะคะสำหรับพี่น้องวัดตะพัง
ครับขอบคุณมากครับ
พี่น้องสามโคกพี่น้องปทุมธานี
ครับ
มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะขอบคุณ ทุกการตอบรับขอบคุณพี่น้องทั้งไลฟ์สดพร้อมเด้อขอบคุณค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่มอบความสุขมากขอบคุณทางพระเจ้าอาวาสแล้วก็คณะกรรมการในวัดตะพังด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเกคอนเสิร์ตหลากหลายเลยนะครับในค่ำคืนนี้แล้วก็พี่น้องชาวอีสานที่อยู่ภาคกลางก็มาเป็นแรงเชียร์แรงใจพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้จวด รับประกันแน่นอนฮะใครที่เคยมาปีแล้วปีนี้จวดกว่ายิ่งขึ้นไปฮะ
ขอบคุณแม่
อีกสักหนึ่งเพลงช้าๆและรับรางวัลไปด้วยแล้วกันนะครับเพลงนี้มอบให้กับทุกคนนะจ๊ะ
ขอบคุณแม่วีด้วยค่ะ <laughs> เนี่ยเจ้าจีไอ้โอ้ยเนี่ยกูมากแพ้ข้าวหลายมาสั่นแล้วมา
ขอบคุณแม่วิด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ ฝากก้มไปหาแม่เฒ่าเด้อ
ขอบคุณนะครับที่ฮักกันนะครับอีกทุกวันเพลงช้าๆหลังจากนี้จะพูดด้วยกันครับ ไผว่าโง่ไผว่าบ่เจียมตัวกะสาย จึงความแตกต่างของอายกับนางคือฟ้า กับเหว ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา เจ้าถูกเจ้าเอิญมันว่าล้มเหลวเจ้าสิมองว่าดีหรือเลวก็รู้สึกว่าดี ต่อใจ ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าหวยเด้อขอบคุณครับเมื่อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุดที่เจ็บเจ็บก็เพราะเธอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น โอ้ยขอบคุณมากครับปากกา ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ พี่น้องชาวอีสานเสียงดังๆหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ ถึงยังเป็นคนที่เจ้าบ่เห็นความหมาย ความเป็นไปได้ สิมีเท่าใด บอกกล้า สิฝัน ทุกสิ่งที่ทำเพื่อเจ้าตลอดมา จะถูกเจ้าเอิญมันว่ารำคาญก็หาวิธีทำอยู่อย่างนั้น บอกเคยคิดสิท้อใจ ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้า เด้อมันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขแค่เจ็บเจ็บก็เพราะเธอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้ ก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำ มันแปล ว่ารัก มันแปลว่ารักนะครับเพราะกับทุกๆคนวัดตะพังนะครับ โอ้พี่น้องหน้าห้างคึกพร้อมจวดเนี่ยครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่ว่ากับเราทั้งสองคนด้วยให้มาเท่าไหร่ให้ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าด้วยครับ
ขอบคุณนะคะขออนุญาตคุณแม่เด้อขอบคุณแม่วีด้วยนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่วีด้วยขอบคุณบ้าน SP แล้วก็มาลัยน้ำใจจากทุกๆคนด้านหน้าเวทีเลยครับคุณแพรวเคลียร์ก่อนนะฮะบางทีทางบ้านถามว่าอันนี้เป็นเตรียมชุดอะไร
เอ้ยยังดอกไข่ไก่เฮ็ดไปจังสั่นล่ะพี่น้อง
มีโครงมีขนด้วยอะไรอย่างนี้
อันนี้คือเป็นเทศกาลใกล้จะถึงวันตรุษจีนนะคะวันนี้ไปถ่ายรูปไปถ่ายอันคอนเทนต์ตรุษจีน
ครับ ครับ
ถ่ายแล้วยางมาหอดหลังเวทีเพิ่นก็เลยว่าใส่สุดนี้ขึ้นห้างรถเป็นหยังว่าสั่น ข่อยก็เลยลองใส่ขึ้นมาเบิง บัดใส่ขึ้นมาแล้วโอ๊ยมาสีแม่มาหอนแต่นอก ได้เลยค่ะ ฝากข้อไปหาแม่เฒ่าเด้อ
ขอบคุณนะครับที่พักกันนะครับอีกหนึ่งเพลงช้าๆหลังจากนี้จะช่วยด้วยกันครับ
ขอบคุณนะคะ
ใครว่าโง่ใครว่าบอเจียมตัวกะสาน ถึงความแตกต่างของไอ้กับนางคือฟ้า กับเหว ที่เจ้าบ่สนสนิทที่ผ่านมา จะถูกเธอเอิญมันว่าล้มเหลวเจ้าสิมองว่าดีหรือเลวก็รู้สึกว่าดี ต่อใจ ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนผู้ใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าหวยเด้อขอบคุณครับมา มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจทุกสิ่งที่อายทำไป จะหมายถึงเจ้า เสมอ มันแปลว่าฉัน รักเจ้าที่สุดเลยเด้อ
จริง
และเป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชาย
ผู้ชายต้องชื่อธรรมะทแมนหน่อย
ธรรมะทำไมต้องเป็นชื่ออะไรเป็นแบบหนุ่มจีนเข้ามา
อ่า
เดี๋ยวไม่อะไรนะเดี๋ยว
อะไรนะ
อะไรนะแม่ ป่วยเจ๋ง
ว่าเจ๋ง
นี่อย่าบอกนะตั้งชื่อผัวเช่นนี้ เอา
เข่าดอก
ว่าบ่เป็นได้ เอาไปลองอีกสามเพลงก็รับรองว่าก็เปลี่ยนชุดแน่นอนละเมื่อนี้
งั้นผมไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวขึ้นมาใหม่
ได้ พี่น้อง สมนำหน้าเจ้าของ เอาจักสามก่อนก็สิเป้าเนี่ยแล้วไปเปลี่ยนชุดเอาขอเสียงไม่มอนิเตอร์ในเรื่องของแฮงบ่ได้มาเศร้าน้ำมูเอาขึ้นได้ไอ้เนาะ และเห็นมาน้องผู้หาย งามอยู่ อยากต่าง ได้ดักหันนี้
สาวจีนยังมารับมวนแท้
เห็นมาดำปีปี
ตอนได้
อยากเป่าเคียดอกเฮือกาย ขอเฮานำในเนื้อชาย อายยังมี
เอาเงินสูสี
บ่แนม นอ
ไอเฮา
กูแห้งเหลี่ยมตากูแนมบ่เห็น
ไว้ ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไรผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านจะใส่แบบนึกรำคาญไปเลยสายใจเราแบบที่มายืนรออยู่ที่หน้ารั้วเลยให้เพื่อนโผล่หัวไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้อายินมาเอาไว้รีบออกมาไวๆน้องสาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด ขาพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวก็แงหรือว่าอีแดงก็รีพี่เลยเอาไม้ทิ่มเฮ้ยตาหมามันไป หมามันไปแม่หมาของเธอมันชักดุแต่จริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลายเฮ้ยขาของพวกผู้ชายพวกผู้ชายพี่ก็สวยเพื่อนก็สวยทางถูกหมากัด เฮ้ยอับป่วยจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหวสงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือกุม
โอ้ย
ขาบอกว่าแค่เป็นใคร ออกมาทนาอะไรแม่มา ออกมาทนาอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในทันนึกสนุกลุกขึ้นขยับเอาขยับเอาขยับขยับขยับผมมาไวๆออกมาทนาอะไรแม่มา ออกมาทนาอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในทันนึกสนุกลุกขึ้นขยับเอาขยับเอาขยับขยับขยับเข้ามาไวๆ
สรุปหมามันกัดไหนฮะ
อะไรนะ
หมามันกัดไหน
หมามันกัดเหรอ
มันกัดไหน
มันกัดผมแขนนะดิโอ้ยถามมาก็ได้
ก็อยู่แถวแขนแถวขานี่แหละ
จ้า
เฮ้ย
ยาวไปช่วงนี้
สาวแม่ใหม่สาวแม่ใหม่ ช่วยกายุใจเก้าแม่ห้างนางไม้ ลูกกีดด้วย โอ้กะใส่จะเกิดฟ้าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดแม่เจ้าสิมีผัวทิพย์
โอ้ย
ก็บ่ได้ดี พูดใจ
ตาสาธุไปไหนเนี่ย
ส่งเอวเบยอาลังงานสา
มาแล้วมาแล้ว
พัด
เดี๋ยวนี้แยกวงแล้ว
สนองวาสนา ได้แน่นาได้ไหมคนดีที่มีบน
ตั้งแต่ไปติวที่ปากนี่แอคเลย
ที่ได้ไหม
สี
สู่ฝันรัก
ยาว หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยาเย่ หัวนมมีดวงใจยอมให้เธอเป็นคนยึดครองยังไง
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายและสตรีมือสอง ส่งพาพี่เลยน้องเชื่อว่า
ใครต้องเผาอะไรเนี่ย
ที่จะ
สโมก สัญญา
ที่ปลายกว่าจะมาเล่นตลกไม่ได้เจอเป็นคนสุดท้ายไม่มีรู้ว่าหรอกหนาคนดี
แม่งไปไม่ค่อยดังขยันเลยไม่ได้ยินเลย ไอ้เต้นทีก็เกียร์หูที
เดี๋ยวไม่ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีแผลที่ปากไม่ค่อยยิ้มกับเราแล้ว เชื่อว่าแม่ไม่เหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว ให้เจ้าจะจนหน้าที โอ้แม่มะพร้าวเดือตักน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน30โอ้ยไม่แก้ม80 30ดูสิยังสวย บอกไว้ก่อนนะ ว่าจะฟังไม่ธรรมดานะเด้
ทำไมเหรอ
ดูช่วงบ้านเก้าซะก่อน
ยาวมาก
อภพไรจะเชื่อว่าแม่ไม่เหลืออายุมากแล้ว30ยังเช้า ให้เช้าจะจนหน้าที โอ้แม่ วันตาน้องเอ๋ยพี่มาได้ทำตาเปรียบ
ยาวมาก
น้องอายุ30 30หลักทำไมยังสวย ตึงตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวชาขาวได้มวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋วว่า อภพไรยังจะเชื่อว่าแม่ไม่เหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว ให้เจ้าจะจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเดือตันน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน30โอ้ยไม่แก้ม80 30ดูสิยัง สวย บอกไว้ก่อนนะ วัดตะพังไม่ธรรมดานะเด้เด้
ทำไมล่ะ
ดูช่วงบ้านเน่าซะก่อน
อย่ามา
อัพพบใครจะเชื่อว่าแม่พี่อายุมากแล้ว ฟ้าปิดให้เช้า ให้เช้าเธอจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ๋ยมาเอามาจอน30โอ้ยเป็นแค่8 อีก
สอง
30ดูสิยังสวย
ขอบคุณพี่โป้งด้วยนะครับ ขอบคุณไหนอีกอ่ะ
เยอะไป
ขอนั่งแป๊บนึงนะของใครไม่รู้
ใครยังไม่แต่งงานชมหน่อยเร็ว
อันนี้ก็ยังบ่แต่งเด้อ
โอ้ ย ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร จะพร้อมโสดความฟ้าไม่หนาวใจไม่ค่อยใจเรานา เดี๋ยวเขาแกล้งเกินตา
คนไหนอ่ะ
มันเรื่องที่ขาดเคยมา ใครจะมาเมียงมองและไม้ทาเอาเงินราหย่อนยาน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยกมาบานติดท้องตาคนก็สวยเลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ เอารูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกันโอ้ถูกใจป๋า ดังดังเด้อ แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยงและบ้านติดท้องฟ้าคนจะโตเลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ เอารูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้อง กัน โอ้โหน่ารักสุดเลย
อย่าไปอย่าไป จดหมายเลียน
ลา
ขอมอนิเตอร์ขึ้นให้เดเด้ด้วยนะครับไม่ได้ยินเลย
เดี๋ยวไป
สงสาร
ว้าว หลับเราสามวัยผู้กลายตามเคยอย่าหลอกกันเลยทั้งที่ไม่เคยรักพี่พี่รักหมดหัวใจทั้งที่ ไม่เจ็บทุกทีชีช้ำมากี่ปีที่เป็นอย่างนี้พี่ทนไม่ไหว ไอ้ความไหลพอโยนความเธอเราเดิมเดิมไม่เคยจะเพิ่มรักให้ต้องฟังต้องใจน่าดูยิ่งคงยิ่งอยู่ยิ่งหงายแต่ตอนตัดใจไม่เอาใช่ไหมต้องลงจริง เขียนจดหมายหน้าติดแจ๊คต้องแถวจุกจุกจิ้มจุกจกแต่หรือจะตัวกับรอยยิ้มที่ไม่เคยให้สวงใจจบจริง แจ๊คกันใจจากจริงจริงใจจริงอยากจะจบ จิ๋มจ๋า พี่มาแล้วจ้ะ มอนิเตอร์นะครับ ชิงจับพาทัวที่มัวลงทางอุตส่าห์จริงจังที่ยังจะคอยเลี้ยวลงให้พี่ได้แก่ให้เหงาให้เหงาทั้งพ่อทั้งสมน้องจิ๋มที่เขาลบพี่คงไม่คบให้พี่แค่ตา จิ๋มจ๋าขอดูเอวจิ๋มหน่อยเร็ว
หน้าเวทีมีทั้งจิ๋มใหญ่จิ๋มเล็กเลือกเอาเลยจะเอาจิ๋มไหน
อันนี้จิ๋มไวประมาณไหน
อันนี้จิ๋มยาว อย่ามายาวถอดจิ๋มพวง
มาเด้อจิ๋มจ๋า เขียนจดหมายหน้าจิ๋มแจ๊คทุกแถวจุกจุกจิ้มจุกจกแตงโมหรือจะตัวกับรอยยิ้มที่ไม่เคยให้สวมใจจบจริงจริงแจ๊คจะใจจากจิ๋มที่จะจริงอยากจะจบ จิกขับพาทัวที่มัวลงทางอุตส่าห์จริงจังจึงยังจะคอยเลี้ยวลงให้พี่ได้แก่แค่เหงาให้เงาทุกกอดทั้งสองน้องจิ๋มที่เขารบที่เขาไม่คบให้พี่แก้ตาน้องจิ๋มที่เขารบที่เขาไม่คบ ไม่แก้วตา
ยิ้มสวยๆสาวห้องสุดท้าย
ช่วยไปต่อเลย
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำ ยืมปากได้ไหมจะเอาไปกินทีคันมีปากแล้วเบ้าจังซี่เอาไปกินทีดีกว่าอีควาย กูยังใส่กระตั้งว่าไม่เห็นอ้วนอันนั้นบ่ดีอันนี้บ่สวยจะแม่นมึงรวยแต่สุดเจ้าของ กูตัวก็ได้ให้สูที่ไปโดนสู้ก็สู้คดีปานีบ่หนามากเกิดก็มาไปกับเกิดอยู่เทิงสบาย เกิดมาให้คนจะแม่นเหลือทนกูกับคนคือกันกระสุนอีหลายมึงบ่ทายแล้วจัก คนไปอยู่เรื่องสวรรค์โลดสุขีกิน ข้าเลยแง่ซอย อันมักตอนกูก็จะว่าเป็นกูคนเรื่องกันนะอันมักตอนกูไหลอีห้าคุณเรื่องศาสนาเกิดเป็นแม่กูศาสตร์บ่แม่มึงอย่าแต่แหลนมาสั่งสอ กูก็บอกจากใจจำไว้เรื่องสูนี่ชีวิตกู ตุ้มสูบอกเกี่ยว
แม่ก็ว่าได้
แม่ เอาไม่เอา ไปละไปละไปละไปไปตังละไปละไปละไปไปไปตังละไปละไปละไปไปไปตังคน ตัง ตัดตอน
สิเขามาหลอก
ว้าย มันไว้กว่าขี้เผือกเนาะเอาเต้นนะเธอเต้น
กูเก่งเป็นกูเก่งกว่าอีเด็กเป็นนักดนตรี
อย่างไร
จบเพลงอีกแต่สาวเลยสักกันเถอะเฮา
ปิดปากได้ไหมจะเอาไปกินฟรีมันมีปากแล้วว่าจังสีเอาไปกินฟรีอีกว่าอีกควาย ถ้าได้กับสร้างก็บ่เห็นด้วยมันน่ะบ่ดีอันนี้บ่สวยจะแม่นมึงกลัวจะสูงจะบอก
นี่แน่นี่แน่
กูตัวก็ได้ให้กูนี่ไปโลดซุ่มประตูคดีปานีว่าหนามาเกิดก็บ่ไปกับหนึ่งกูถึงสบาน เกิดมามาให้โคตรจะเป็นเหลือโทษกูกับคนคือกันกระสูนี่หลายมึงอย่าตายแล้วกัน คุณไปอยู่ถึงสวรรค์โลดตุ้มจีกินเนอ ไปโลด ขันมากตอนกูมึงเขาไปคู่กูเลิกสนาขันมากตอนกูไหลฮะมาเลิกสนาเกิดเป็นแม่กู ชาตินี้บ่แม่มึงอย่าเสลียนมาสั่งสอนกูขอบอกจากใจจับไว้เรื่องสู
บอกมันไป
นี่ชีวิตกูซุ่มสูบอกเกี่ยวว่าที่ซอยการเป็นตาซัก ตั้งใจละ
จะมันหลอกทรมานไก่เอาเพลง
ทรมาน เพ่งแป้งข่อยนี่ล่ะ เชิบเชิบเพ่งอีบ่อย
เก่งที่สุดเลย
เก่งบ่
เก่งที่สุดถ้าการบอก
เด็กข้าประจำที่แม่ตำแหน่งไทยลอตเตอรี่ทำงานก็มีเก้าอี้อาศัยนั่งอยู่ข้างบันไดเดินทางมาจากเมืองหนาแม่แขกไปทางอีสานแดนไกลอำเภอวังสะพุงเด้ออายตัวบ่อยเป็นสาวไทยเลยตัวบ่อยเป็นสาวเมืองเลย บ่เคยนอนเป็นเด้ออายไม่ไข่นะแล้วบ่มีเสียแล้วรถเอากลับเลยทำงานที่เคยมาขายลอตเตอรี่ทำงานที่เคยมาขายลอต
แถว
เศร้าเลยแล้วบ่เคยขี้ข้านแบบบางงานแล้วบ่เคยบ่เคย เธออุ้มมันดาเราให้ระดับอุ้มแข่งเอาเลยอุ้มแบกไข่ลอตเตอรี่เราไปทุกที่จนคนเป็นเพลงมาแล้วนะผู้สาวมาเลยฮอตเบอร์ที่เจ็ดพร้อมกันเลย วันที่1ขอให้มีโชควันที่16ขอให้ดวงถึงอวยพรให้ผู้ซื้อสปีแล้วจนไปทีใจเงินไหลยัง ระวังเสียงฟ้าห้องขึ้นครับผูกกระดึงไปเฮ็ดหน้าคือเขา
ปวดค่ะ
ระวังเสียงฟ้าห้องขึ้นครับผูกกระดึงไปเฮ็ดหน้าคือเขา
เพลงนี้มันเป็นเฮีย
เศร้าเลยแล้วบ่เคยขี้ข้านแบบว่าง่ายแล้วบ่เคยเสมอก็ละคงมันจ้าเราให้ละหนามาอุ้มแผงก็เหลืออุ้มแผงไข่ลอตเตอรี่รับไปทันทีจนคนเห็นมาแล้วนะผู้สาวเลยฮอตเบอร์ที่ใกล้พอกัน วันที่1ขอให้มีโชควันที่16ขอให้ดวงถึงอวยพรให้ประตูสำลีเราจบพิธีจะได้เงินไปหนึ่ง แล้วมันเสียงฟ้าห้องก็จะครับพูดกระดึกไปเห็นหน้าเรา
ปวดค่ะ
แล้วมันเสียงฟ้าห้องก็จะครับพูดกระดึกไปเห็นหน้าคือกัน
เพลงนี้มันเป็นเฮียเพลงเลย ตายละเจ็บงามขาเขาเหรอ
คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะร้อนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัวเอาไว้ช่วยทำครัวช่วยกรีดยางตัดอ้อยขนมัน แต่กลัวหน้าหนาวกลัวหุ่นยนต์ตูมเท้า ไม่ต้องทำ
อีนี่ลอกกันไหนกับว่า
ถือดนตรี อีผ่าที่มึงอันลองถือกูกันเป็นแพ้วผ้าเหรอต้องมาให้ อาจารย์วะ
เอามันทำมองเลยเจ้ามาเสือเอากับข่อยแค่ทีให้กินฟรีแล้วจังค่อยซื้อซื้อแล้วจังค่อยกินท่านได้กินนั่นแหละเจ้าตัวก็เนี้ยเนี้ยไปส่งมาแต่ว่าของกินแท้ๆตั้งลูกหนึ่งไม่พอเอาสองลูกสองไม่พอเอาสามสี่ห้าฉันเลยพี่ยาอย่ามาเอาลงน้องบอก ทำรองอาหารลองให้พี่ไปหน่อย อย่าช้าคนอื่นเอาไปอย่าเสียใจนะพ่อไอ้บางจ้ะเสียใจนะพ่อไอ้บางบางทางในเหนือมาปวดมาเสียความเห็นความเหงามาเสียเหลืออยู่ในในน้อยในน้อยในน้อยเป็นหมู่น้อยจะละเป็นบ่แพงเอารถพี่สีละร้อยหนึ่งนะแต่ตึงสีแดงจะบายอย่าโลภอย่าบายเอาแม่พี่